สวัสดีค่ะ ฝากถึงลิซ่า ส.ส. พรรคก้าวไกลด้วยนะคะ ว่าสิ่งที่พรรคไทยภักดี โดยหมอวรงค์เนี่ย จะไปยื่นคำร้องเพื่อตรวจสอบว่าพรรคประชาชนเนี่ย จัดตั้งแต่งตั้งขึ้นมาถูกต้องไหม ถึงทีนี้คุณลิซ่าเนี่ยทำไมต้องเดือดร้อนคะ เดือดร้อนทำไม ถ้าคุณไม่ผิดให้ตรวจสอบให้ตายอะ มันก็ไม่ใช่ปรือไร แต่ถ้าเกิดว่าตรวจสอบแล้วพบว่าผิด ก็ยอมรับความจริงว่าผิด ก็ตั้งใหม่ขึ้นมาแล้ว ก็ไม่ใช่อีปรือไรนี่ แต่ว่าไม่ใช่ว่าพอเขาไปตรวจสอบแล้วมาว่ามาบูลลี่เขาว่า เออ เขาเนี่ยเลือกตั้งพรรคไทยภักดี เลือกตั้งไม่มี ส.ส. สักคนหนึ่ง ใช่ ไม่มี ส.ส. แต่ทุกคนก็ยังทำงานเพื่อบ้านเมืองอยู่ ถึงไม่มี ส.ส. หมอวรงค์แกก็ยังทำงานเพื่อประชาชน เพื่อชาวบ้านอยู่ตอนนี้ แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีหมอวรงค์แล้วใครตรวจสอบหมู่สู กูถามที ถึงทีนี้พอถูกยุบพรรคก้าวไกลแล้วเนี่ย มาตั้งพรรคใหม่ขึ้นมา ถึงพอเขาตรวจสอบ แล้วเห็นบอกว่าประชาธิปไตย ถ้าประชาธิปไตยจริงก็ต้องตรวจสอบได้ไหมคะ ถึงที่บอกว่า กกต. ไม่อัปเดตข้อมูล อันนั้นก็คือคนที่ไม่อัปเดตข้อมูลก็คือกกต. พอไม่อัปเดตข้อมูล พอเขาเห็นว่า เออ มันมีตรงไหนผิดพลาด เขาต้องตรวจสอบ แล้วเดือดร้อนทำไร ถ้าว่าเรื่องที่ว่าถูกต้อง คุณก็ไม่ต้องเดือดร้อนค่ะ ถึงพอว่าเสร็จมาหาว่าหมอวรงค์แพ้การเลือกตั้งแล้วหงุดหงิด แล้วหงุดหงิดทำเปรได้ไร แพ้การเลือกตั้งก็แพ้มาตั้งเป็นปีๆ แล้ว เลยถึงหงุดหงิด มาเพิ่งหงุดหงิดตอนนี้ บ้าไหมอ่ะ หงุดหงิดไสอ่ะ ที่ว่าเขาได้ตรวจสอบ เพราะเขาคิดว่าพวกคุณเนี่ยทำไม่ถูกต้อง ถึงเรื่องที่ว่าชีวิตการเมืองของหมอวรงค์เนี่ยอวสานแล้ว นานก่อนต่ออวสานนั้นค่ะ เพราะว่าตอนนี้หมอวรงค์แกก็ต้องอยู่ทำหน้าที่ของแก ทำหน้าที่ฝ่ายค้านแห่งชาติค่ะ เพื่อไว้ตรวจสอบพวกคุณนั่นแหละ ถึงเหมือนที่บอกว่าให้เอาเวลาไปพัฒนาพรรคของตัวเอง ขอบคุณนะคะที่แนะนำ แต่ว่าเขาก็พัฒนามาอยู่ตลอดอยู่แล้วค่ะ ถึงอีบอกกันนะคะ ว่าพวกคุณนั้นช่วยพัฒนาจิตใจกันเสียมั่งนะ จะได้ไม่ต้องมาหมกมุ่นกับเรื่องที่ว่าอีแก้แต่มาตรา 112 ปล้ำแต่กับเรื่องพันนั้นแหละ เรื่องปากท้องชาวบ้านนี่ที่ว่าเดือดร้อนกันอยู่ตอนนี้ มีเรื่องอะไรมั่งไหมที่ว่าไปช่วยชาวบ้านเป็น ส.ส. ช่วยอะไรกันบ้างไหมคะ กับเรื่องที่ว่าปากท้องชาวบ้านเดือดร้อนกันตอนนี้ ไม่มี บ้าแต่กับเรื่องตัวเองกันทั้งเพ ถึงพอตั้งพรรคใหม่ขึ้นมาแล้ว ก็ยังอีมาโหนประชาชนอยู่แล้วแหละ ตั้งชื่อพรรคประชาชน พรรคประชาชนจริง แต่ประชาชนทั่วประเทศไทยก็ไม่ใช่ว่าเป็นพรรคของหมู่มึงทั้งเพค่ะ